Friendly canine unit incoming.
มาร์คไม่ได้วะ
Engaging enemy. Enemy down.
โอเค ไม่ได้เอาไอ้
แน่
skill อาชีพซ่อมรถมาด้วยอะ
เออน็อกไปเลยครับ
ขึ้นไหม
มารับหน่อย
ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยเอ้ยมีคนยิงเจ้
แต่มันมีคนใช้สไน สไนสไนสไน
ต้องเป็นคนเหรอ
ในบ้านในบ้าน ใน
ไหน mark mark
ข้างในข้างในอ่ะเห็นแล้วเห็น แล้ว
mark mark
โอ้ย
Incoming RPG! The airdrop is coming.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเจอไอ้คนนี้อีกแล้วโคตรซวยเลย
อย่าตายดื้อเจ้
มาเจอได้ไงวะ
Friendly canine unit incoming.
เดี๋ยวหารถก่อนเจ้ จะได้ขี่ไปช่วย
Airdrop has been delivered.
มีฮอ ว่ะ ตายกันคนละที่ด้วย
น่าจะไปแล้วแหละลงน่าจะลงศพเดิมได้อ่ะ
เจ้เจ้รอก่อน
รออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวมันยิง <laughs> อะไรวะสิโคกไปรับทางอื่นอยู่
รับผมด้วย ไป สวย หนีทัน
The safe zone is collapsing.
เฮ้ย นั่น
อยู่บนดาดฟ้าเลยอ่ะ
เอา พอซุ่มเอาแล้วกันนะ
ยิงเจ้แล้ว
วิวิ
Down to the last 5 teams.
สองตัวอย่ามา อย่ามา อย่า มา
Your teammate has been killed.
อย่ามาเลย อย่ามาเลยเลย
กูอยู่ตรงนี้ซะด้วย
The airdrop is coming. Incoming RPG! Our vehicle is about to explode.
ใช่
โอ้ย มาเจอ แต่อันนี้แท้นอ
Chip terminal is almost ready.
เจอแต่ป้อม ข้างหน้ามีคนอยู่นะพี่วศ
อ๋อมันอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโดนยิงจะได้ว่าแล้ว
เอา
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
นึกว่าตัวเจ้โอ้ นั่นแหละโวตเขากำลังยิงอยู่แต่ยิงไปโดนติดตะข่าย เขาไม่เห็นแสงอันนี้ปลายกระบอกพี่จริงๆเหรอ
Chip terminal is almost ready.
เรียกกล้องเรียกแสงไฟก็บอกใช่ไหมเจ้เรียกแฟด <laughs> เปิดแฟด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเรียกว่าสายไอ้ ไฟอะไรวะ ไฟไอ้ นี่กระบอกอะ
The safe zone is collapsing.
มันขึ้นมาแล้ว
เสียงระดมเท้า โดนโอ้ยโดนโดนโดน
มันมาแล้ว โอ้ยโดนลุม
ว้าว
Teams left, getting close to victory.
<laughs> ได้ที่สาม
ที่สามอีก